ยกสองเอาอยู่ที่เจ้าตักตะนะครับ
ไป
ยกไปอยู่ที่เจ้าตะปักเข้าให้เรียบร้อยยกสองอยู่ที่เจ้าปอนปักเข้าให้เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าปอนปักเข้าให้สองอยู่ที่เจ้าปอนปักหยอด
สวยน้องสวย
ยกอยู่ที่เจ้าปอนปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวเอาแล้ว
ตาย
ปักปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหเจ้าตะ
ดันน้องดัน
เอาอยู่แล้วเจ้าตะลงไปเอาเจ้าปอน เอาเกี่ยวติดเอาแล้ว
ใส่น้องใส่เออ
เอาเล่นเกี่ยวยังได้อยู่มองยอดเอายังหยุดเกี่ยว
ใส่ใส่
ตั้ง
เออ
ให้เอาเล่นไม่ออกแล้วครับ เปิดไป
สวย
เปิดหนึ่งเอายก
โอ้โหไม่เดินไม่เห็นลูกนี้
ลูกนี้ได้แต้ม
ลูกนี้ต้องเดินนี่ มันไป
เอาเปิดมาเอาเจ้าตาเปิดเอา
สวยสวย
ยังทันอยู่ปักเข้าให้เรียบ
เหี้ยเข้าได้ไงวะ เข้าได้ไงวะลูกนี้วะ
ตาตา สองสองนะครับ เอาเปิด เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าปอนปักเข้าให้เอา
เยี่ยมเร็วเร็วตาเร็ว
เอาแล้วเจ้าต้าบุกไปข้างหลังเจ้าปอนเปิดหัวได้เอาแซมยกเข้ามาหาเจ้า
เร็วเร็วแก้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 ตาเออ
ปอนวงหน้าเจ้าต้าเปิดติด
แต้มแต้มแต้ม
เอาแล้วปักเอาเจ้าแซมทันไม่ทันโอ้โหเจ้าปอนยกขึ้นมาเจ้าปอนปักเข้าให้เอาโอ้ยนะครับถูกคิดถูกคิด
โอ้โหลูกนี้เนาะเอาไหม
ไปไปชูหมดอ่ะ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เปิดไปออกต้องเล่นเองนะครับปักเขาให้โอ้ยหมุงยักตัวเจ้าปอนสวนเป็นนะครับเรียบร้อยดีนะครับ โอ้โหลูกลงเส้นเลยนะครับ ใต้ ใต้ใต้ห้านะครับ นานแล้วนะครับวันนั้นรู้สึกวันที่ผมไปนะครับเทพโดยเดี่ยวใครไม่รู้นะครับ สองสามนะครับเอาเสือไป เอาเจ้าปอนเปิดหนึ่งเจ้าแซมยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าปอนปักเข้ามาโอ้โหสะบัดหัวมาทางขาของเจ้าตาเรียบร้อย เอาเสือเอาเสิร์ฟหยอดมา ไปอยู่ที่เจ้าตาปักเข้าให้โอ้โหโดด
สวยสวยน้องสวย
โดดสูง
ตาตาลอกหน่อยนาย
โอ้ดีเลย
ปัก
เอาสามสองลองนี่ครับสามสองสามสอง
ไปพี่ดันไป สวยน้องสวยใสซับ
กำลังจะลอง ไปห้าสองลองห้าสองลอง เฮ้ยห้าสอง ไม่เป็นไรล็อกก่อนนะ
ไป
ไป เออ
เอาใหม่นะเสียไปแล้วช่างมัน สองแต้มเอง
เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าบอลปุ่มมาเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็มงดีฝั่งนี้ก็มงดีนะครับที่สามนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าบอลปักเข้าให้เรียบร้อย สี่สี่นะครับ เอาเปิดหนึ่ง
ไหลเข้าไปพี่
เอายกเข้าไป ปักเข้าให้เรียบร้อย
ไหลแค่ได้ตี นี่นี่นี่สองพัน
ห้าสองกันติดตาม
เหมือนนู่นนะ
เย็ด
ไปพี่ไป
แปดพันให้มันเหลือน้อยหน่อย เหลือเจ็ดพันห้า
ไปเอาเปิดหนึ่ง
ยาก
เฮ้ยไปแล้ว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 
เข้ามาอยู่ที่เจ้าบอลเอ้าโดนมา โดนตำแน่นอนเอาเจ้าต้าโอ้ยเจ้าต้าหมูไม่ข้าม ยกยกตะกร้อไม่ถึงนะครับเจ้าต้าพยายามแล้ว
เอาใหม่พี่เอาใหม่
ไปพี่ไป
ไปเข้าไปเออ เอออย่างนี้ก็ได้เรื่องแล้วอย่าเท่ไม่กันไปเจ็ดไปแปดแล้ว
เอาเปิดหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอายกเจ้าบอลปักเข้าให้
เอาใหม่นะใหม่นะ
ได้ได้ เกมสิบสามนะครับ เปิดหนึ่ง
ไปพี่ไปดันไป
โอ้ยนะครับยังได้อยู่อยู่ที่เจ้าบอลปักเข้าให้โอ้ย ครับขึ้นไปแล้วครับห้าสี่แล้วครับสนุกนะครับแต้มคู่ขี้สูสีนะครับ ผัดกันแซงผัดกันตามผัดกันไล่นะครับ ทางสวนเบญยังนำอยู่ตลอดนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป เจ้าแซมเกี่ยวหลังเขา สุดยอดนะครับฝั่งนู้นนะครับ แซมศรีนครินทร์หกสิบสี่จับคู่กับเจ้าปอนสวนเบญเกตมะนาวที่ทราบ เอาเจ้าปอนเติมมาเอาเจนกเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าตาปากเข้าไปเอาเจ้าปอนเกี่ยวเอาวิ่งวิ่งถอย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 โอ้โหไปนู่นแล้วครับ ไปบนตึกแล้วครับไปตามตะกร้อหน่อยอยู่บนตึก ตาจะเป็นฝ่ายเปิดลูกนะครับ สีดำเป็นสามครับสี่หกนะครับ เอาเปิดหัวเอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าปอนปักเข้าให้ หกสี่นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอา ค่อยดีอยู่ที่เจ้าปอนอยู่มงเข้าไปเรียบร้อย เอาหนึ่งครับเอาเจ้าจ้ายังโอ้โหทันไม่ทันเอาทันไม่ทันโอ้โหเด็กยังไม่ขาดนะครับ เอาเติมมาเอาเปิดหนึ่งเอายกสอง เอาวงฝังเรียบร้อย
โอ้ยลูกเสือโบราณหาย โอ้ยเจอลูกเสือโบราณไปตายหาแล้ว
ก่อนเสิร์ฟมาเจ้าตาเปิดหัว เอายกเข้าไปยกห่างเอาเจ้าตาบ่งไปโอ้โห ไม่ฟาวนะครับไม่ถูกอุปกรณ์นะครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ถ้า เอาเรียบร้อยโอ้ เจ้านะครับเอาเจ้าปอนเสิร์ฟมาเอาเจ้านกเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าตามงไปเอาเจ้าแซมได้หัวเอาแล้วอยู่ที่เจ้าปอนปักเขาให้เอาเรียบร้อยไปแล้วครับแปดห้าแล้วครับ
ไปพี่ดันไปดันไป
อุทัยธานีนะครับ เก้าห้า เจ้าปอนเสิร์ฟมา เอ้าเสียนกเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าตาปักเข้าให้เรียบร้อย
ตีจังหวะนี้เลยตา
ห้าเก้านะครับเอาเสิร์ฟไป โอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาเจ้าปอนเสิร์ฟมาเอาเจ้าตาเปิดหนึ่งอ้าวเปิดแตกโอ้โหนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆสนามนะครับ เอายกขึ้นมา มงเข้าไปโอ้ยเจ้า ตะมงออกนะครับ สี่สิบนะครับ เอาเสิร์ฟไม่ข้าม
ช่วยกันหน่อยล็อกน่ะล็อกน่ะ
แก้มือ ไปรามอินทรานะครับหลวงพี่ป้างขอแก้มือนะครับ ต้องอยู่ไหลสดนะครับเหลี่ยมแรกข้ามหัว เอาละครับยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าปอนปักเข้าให้โอ้โห
เนี่ยเขาตีเต็มตัวแกเห็น
แต่มันแน่นมันยกตะโก้มัน
ใช่พี่นกอะเสิร์ฟเบามาก
ตอนที่สนามสามมุบางนานะครับ
มันรับง่ายไง
ประมาณสามทุ่มนะครับสัญจรไปที่สนามรามอินทราเอาเสิร์ฟมาเอ้ยเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าตาว่าไงปักเข้าให้โอ้ย
พี่นกใส่น้ำหนักให้ให้หน่อยได้ไหม
ก็เตะได้เตะไปนะครับ ห้าสิบเอ็ด
เอ๊ะไม่ไม่ล็อกล็อกล็อก
เอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าต้าปักเข้าให้เอาทันที่ทันโอ้โห โอ้โหถ้าเป็นแปรได้นะครับถ้าเจ้าแซมมาโดนหลังเท้านะครับลูกนี้นี้มีนะครับ เห็นโพสต์คร่าวๆนะครับสอซัมติงที่สนามรามอินทราอาจจะมีเหลี่ยมนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ดูในการประยุกต์ของสนามรามอินทรานะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอามงมาเรียบร้อย
แต้มนะตา
เราเราไลฟ์สดตอนนี้อยู่ที่สนามสำมุดบางนานะครับ แต่จนถึงประมาณ จนจบทุกคู่แล้วครับแต่ตอนนี้ไหลฟ์สดที่สำมุดก่อน เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าตาปักเขาให้โอ้เจ้าบอลหูเกือบโดนเจ้าบอลเกี่ยวนะครับ ห้าสิบเอ็ดนะครับ เอาบอลเปิดเจ้าแซมยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าบอลปักเขาให้เอาเอาทันไม่ทันเอายังทันอยู่เอาเจ้าต้ามงไปเจ้าแซมเปิดหนึ่งยกสองเจ้าบอลปักเข้าให้เรียบร้อย นะครับแอดมินก็เข้าตามเกมนะครับเปิดหนึ่งยกสองก็ปักเข้าไปแล้วครับ สิบเอ็ดห้า เอาซื้อมาเอาเปิดเข่าเอายกเข้าไปเจ้าตาว่าไงปักเข้าไปเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่เจ้าบอลเอายกบอลมาโอ้โหเจ้าบอลยังทันเจ้าตายังได้เอาเจ้าตาปักเข้าไปโอ้โหเจ้าตาปักออก โอ้ ปักออกท้ายสนามนะครับ ตอน เอาเปิดเข่าเอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าต้าว่าไงปักเขาให้โอ้ยอุ้ยเกือบโดนเจ้าแซมเกี่ยวขึ้นนะครับ ห้าสิบสอง เอาเปิด เอายก
เดี๋ยวนี้พี่ว่าเขาเตะห้าพันเอง
โอ้ยยกล้นมานะครับ
จะมาสู้อะไร
เอาเจ้าต้าปักเข้าให้เรียบร้อย
อ่ะนะแต่พี่นกอยากเตะ
ไม่ได้
เก็บมาทีละแต้ม
ไม่ใช
ผมเป็นคน่มาอ่านเอง
โอกาสไล่ทันเอาเติมไปโอ้ยเปิดหนึ่งเอายก
ไม่เห็นพี่นกแกอยาก
พี่นกเขาไม่ได้อยากเตะหรอก
สองอยู่ที่เจ้าปอนปักเข้าให้เรียบร้อย
เขาบอกว่าเขาไม่เอาหนึ่ง ถามมันดิมันน่ะคนโทรศัพท์ไม่ได้เตะเพราะเขาไม่เอา พี่นกยกเขายังสู้ห้าพันเอง
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าตาว่าไงมงเข้าไปเอาเจ้าปอนเปิดเสียงนี่นะครับเปิดทับขาตัวเองนะครับ เปิดหนึ่ง เอายกสองมงหยอดเอายังได้อยู่เจ้าตาว่าไงมงกลับไปมันหยอดเหมือนกันเอาเจ้าแซมยังได้อยู่อยู่ที่เจ้าปอนปักเขาให้เรียบร้อยอุ้ยทักทายนะครับพี่ยาวนะครับฝั่งนี้เป็นต้านางรองกับแมตช์พอยต์อีกครั้งหนึ่งเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าตาปักเขาให้เจ้าแซมเกี่ยวโอ้ยเกี่ยวขึ้นนิดเดียวแต่ไม่ตาม กองหน้านะครับ กับเจ้าหนุ่ยนะครับเป็นเหลี่ยมแรกข้ามหัวไป ปักเขาให้เอารถเกี่ยวโอ้ยเจ้าตาเปิดหนึ่งจะตามลูกสองไม่ทันนะครับ กำลังมันดามินทาก็อยากไปนะครับแอดมินแปลงร่างไม่ได้นะครับ แล้วเอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเอาอยู่ที่เจ้าตาปักเอาโดนเข่าเจ้าแซมเอายกเข้ามาเจ้าปอนปักเข้าให้โดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่เจ้าตา ปักเขาให้โอ้ยปักออก จบเกมนะครับ บุรีรัมย์เดินสายแพ้ให้แก่เจ้าปอนกับแซมศรีนครินทร์ไปนะครับ ทักทายถึงนัตตี้นะครับนัตตี้หนองคายนะครับแต้มเท่าไหร่นะครับจบเกมไปแล้วนะครับ เจ้าปอนกับเจ้าแซมเอาชนะ